เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะฮะก็จะเป็นบทสัมภาษณ์ของทางคีลิยัน เอ็มบัปเป้นะครับที่ได้ให้สัมภาษณ์ถึงคริสเตียโนโรนัลโดนะครับเรื่องฟอร์มการเล่นของทางโรนัลโดนั่นแหละนะครับที่ drop ลงนะก็เอ็มบัปเป้ให้สัมภาษณ์ได้อย่างน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับอันนี้ผมเอามาจากเว็บไซต์เมโทรนะฮะ ผมจะเปิดให้ดูก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับเอ็มบัปเป้บอกว่าโรนัลโดเนี่ยไม่ได้ฟอร์มตกหรอกนะครับถ้าเขาฟอร์มตกเนี่ยคงมีนักเตะเยอะแยะนะครับฟอร์มตกแน่นอน และก็โรนัลโดเนี่ยเป็นนักเตะชั้นยอดอยู่เลยนะครับแต่เราหวังว่าฟอร์มของโรนัลโดเนี่ยจะไม่มาจี๊ดจ๊าดในเกมที่พบกับ เป เอส เช นะครับ เราเนี่ยจะต้องเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับเกมนี้นะครับโดยต้องมีความมุ่งมั่นในการสู้กับทางเรอัลมาดริดนะครับและแน่นอนครับโรนัลโดเป็นหนึ่งผู้เล่นที่แข็งแกร่งที่สุดของทางเรอัลมาดริดด้วยนะครับนี่คือสิ่งที่คีลิยัน เอ็มบัปเป้ให้สัมภาษณ์ถึงคริสเตียโนโรนัลโดครับ แม้ว่าช่วงหลังเนี่ยโดนสื่อวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับฟอร์มการเล่นนะครับสำหรับคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยว่าฟอร์ม drop ลงนะครับแต่ว่าเอ็มบัปเป้เชื่อว่า โรนัลโดเนี่ย ฟอร์มไม่ได้ drop แน่นอนนะครับจะ peak ขึ้นแน่นอนนะครับจะกลับมาได้แน่นอนนะครับประมาณนั้นยังมีดีอยู่พูดง่ายๆนะครับโรนัลโดยังมีดีอยู่นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นบทสัมภาษณ์สั้นๆนะครับของทางคีลิยัน เอ็มบัปเป้นะฮะ ที่ได้ให้สัมภาษณ์ถึงไอดอลของเขานะครับก็คือคริสเตียโนโรนัลโดนั่นแหละนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันนะครับ